แม่เวียร์โพสต์ถึงงานแต่งลูกชาย แคปชั่นฝากคำสอนสุดซึ้ง คุณแม่พลอยไพลิน คุณแม่ของพระเอกคนดัง เวียร์ ศุกลวัฒน์ได้โพสต์ภาพโมเมนต์ประทับใจจากงานแต่งของลูกชาย และวิกกี้ ลูกสะใภ้พร้อมกับแคปชั่นสุดซึ้งจากหัวใจของคนเป็นแม่ว่าขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมเป็นสักขีพยาน และฉลองมงคลสมรสของลูกเวียร์ ลูกวิกกี้ พร้อมด้วยคำอวยพรที่เป็นมงคลยิ่ง แม่หวังว่าลูกจะจดจำข้อคิดต่างๆ ในการใช้ชีวิตคู่ และนำไปเป็นแรงบันดาลใจ และพลังในการสร้างครอบครัว ให้มีความสุขความเจริญ ยั่งยืนนะคะ และเจ้าภาพต้องขออภัยหากมีสิ่งใดที่ดูแลไม่ทั่วถึงนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ